สวัสดีครับ พบกับรายการ Power On จาก MXPhone นะครับ รายการที่จะมา Power On สมาร์ทโฟน แท็บเล็ต หรือว่า gadget ที่น่าสนใจให้ดูกันนะครับ ซึ่งวันนี้
เรามี
เรามาพร้อมกับอะไรเอ่ย
Sony Xperia S นะครับผมโอ้โห
โอ้ตายแล้วพระเจ้ามาอยู่ในมือของเราแล้ว
Android สุดฮอตมากในเวลานี้
เรียกได้ว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่กำลังเป็นกระแส เป็นกระแสให้พูดถึงกันอยู่ทุกวันนี้เลย
นะครับ
โอเคนี่คือแพ็กเกจจิ้ง
พูดในแง่ดีหรือแง่ลบ
ทั้งคู่ โอเค แกะอ่ะแกะกล่องมาเลยค่ะ ก็อ่ะคุณแก๊ปต้องลองพูดซิว่ามันมียังไงบ้างคร่าวๆ
มา อ่าตัวนี้เป็น
ก่อน
ซี พี ยู Dual Core แล้วนะครับ มาเป็นตัว flagship ของทาง Sony แล้วก็ตัวตัวหน้าจอเนี่ยยังมาพร้อมขนาด
ไม่ตายหรอก
สี่จุดสาม นิ้วนะครับผมเป็น Reality Display เห็นไหมใหญ่โตมโห้ฬารนอกจากนี้จุดเด่นยังเป็นดีไซน์ที่เป็น
มาแล ว
เอ็น เอ็กซ์ พี Series คือเป็นดีไซน์แบบใหม่ของทาง Sony
ซึ่งเราจะถามเราว่า เอ็น เอ็กซ์ ที Series มันไปย่อมาจากอะไรก็ไม่รู้ท่านก็อย่ามาถามอย่ามาคิดว่าจะรู้ด้วย
ไม่รู้เหมือนกันนะครับอย่ามาถาม อย่ามาถามตรงคอมเมนต์นะครับไม่รู้จริง
โอเคเราจะมาดู เราจะมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง มีหูฟัง in-ear ให้
ๆ อ่า
มีที่ชาร์จอ่า
โอ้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 เจ๊งเจ๊ง
ยู เอส บีแบบ
โอ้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 
ไมโครแบบหักหัวด้วย แล้วก็คู่มือ
อ่า ใช่ เอาปล่อยมันไปโยนมันทิ้ง
เนี่ยอ่ะไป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 
ตัวนี้
โอเคอ่ะเอาถอดจากซองอ่ะ
รองรับ สามจี
อ่ะไป
Quad Band ด้วยนะครับผม
โอเค เราจะมาพูดถึงรูปลักษณ์ภายนอกก่อนดีกว่า ก็ไม่มีอะไรเลยนอกจากหน้าจอที่เด่นมาก แต่ว่าจุดเด่นของงานดีไซน์เนี่ย มันอยู่ที่ส่วนล่างของเครื่องที่ใส
ตรงอะไรใสๆเนี่ยเห็นวับวับได้เนี่ย
เห็นไหมใสจริง ใสมากแต่ว่ากดไม่ได้ใช่ไหม
อ่า กดไม่ได้ กดมันไม่ใช่ปุ่ม อ่า ปุ่มมันอยู่ข้างบนใสๆเนี่ย
โอเค เป็นปุ่มสัมผัสแทน
อ่า แล้วก็มันเป็นจุดเด่นตรงที่มันคือเสาอากาศด้วยใสๆเนี่ย
อืม คือมีฟังก์ชันเป็นเสาอากาศ อันนี้เนี่ย
อ่า
ด้านข้างด้านนี้จะมี volume rocker
ใช่
แล้วก็ปุ่มชัตเตอร์
ใช่
พร้อม เอช ดี เอ็ม ไอ port ส่วนด้านนี้ก็จะมี ยู เอส บี port เป็นแบบไมโคร
อ่าไมโครยู เอส บี อ่า
มีฝาปิดให้อย่างดี
อ่า
ก็โอเค เราจะมา power on กันเลยดีกว่า
เดี๋ยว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 
ฮะ อะไร
แกะ แกะ แกะ
เอาแกะได้ด้วยเหรอ
อ่า แกะได้
โอเค
แกะได้แต่มันถอดอะไรไม่ได้เลย
โอเค ทีนี้เราจะมา power on กันเลย
อ่า
พร้อมแล้ว กด
อืม
โอเค
เออ
power on แล้ว นี่คือ Live Wallpaper แบบใหม่หรือเปล่า ทำไมไม่คุ้นเลย
ใช่แบบใหม่ของทาง Sony เลยนะครับ เป็นการเปลี่ยนแบรนด์มาจาก Sony Ericsson ตอนนี้เป็นชื่อเต็มๆก็คือ
อ๋อ
Sony Mobile Communication ก็เลยเปลี่ยนทุกอย่างเลย
อืมก็ตัดทิ้งเลยเนาะเออเออดูดีดูดี
แต่แบรนด์แต่แบรนด์ Xperia ยังอยู่
อ่า unlock เสร็จปุ๊บ
ครับ
ยู ไอ มีอะไรน่าสนใจบ้างสำหรับ Sony ตัวนี้
ตัวนี้ เป็น Transcape ยู ไอ เหมือนเดิม
อือหือ
นะฮะ มีจุดเด่นเหมือนเดิมตรงโปรแกรม
อ่าเล่นไป
โปรแกรมเนี่ย ไอโปรแกรม Transcape เนี่ยเป็นหน้าต่างหน้าต่างเนี่ยที่รวมๆไว้ทั้ง Facebook Twitter Gmail หรือว่าอะไรพวกนี้สามารถเลื่อนกดดูได้นะครับว่า เป็นยังไงแล้วพร้อมโชว์รูปพรีวิวให้ดูด้วยอ่า
ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นของ Sony Ericsson ที่จะรวมเอาเอ่อ
อืม
พวกโซเชียลแล้วก็เรื่องต่างๆของโทรศัพท์เนี่ยมารวมมาเป็น Timescape อีกสิ่งหนึ่งที่ได้ยินมาว่านอกจากที่จะมีจุดเด่นหน้าจอที่เป็นระดับเดียวกับ
ใช่
Retina Display แล้วเนี่ย คือกล้องใช่ไหม
ใช่ กล้องมาพร้อม สิบสอง ล้านพิกเซล มี แอล อี ดี แฟลชนะครับผม มาพร้อมระบบ Auto Focus เซนเซอร์เป็น
อืม
Exmor R
จริงเหรอ
โอ้
เออเออก็ชัดอยู่นะ
ชัดสุดยอด อันนี้ iPhone สี่ เอส ยังอายอ่ะเนี่ย
ขนาดจริงเลยเหรอ
จริง
อายขนาดไหน
ใช่ต้อง
ไปแอบหลังต้นไม้เลยไหม
เอ่อ หนีลงมุดรูลงท่อไปเลย
แล้ววันนี้เนี่ยนอกจากถ่ายรูปแล้วเนี่ยถ่ายวิดีโอเป็นยังไงเอ่ยรุ่นนี้
ถ่ายวิดีโอก็เป็น Full เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ พี อ่า มีระบบ Stabilize ก็คือแบบว่า
อ๋อ
เอ่อ การ การสั่นของการถ่ายเดินไปเดิน
เรียกได้ว่า โซนี่รุ่นนี้เนี่ยไม่มีกั๊กไม่มีการเม้มเหมือนแต่ก่อนแล้วนะคะ
เออ ไม่กัก จัดเต็ม
จัดเต็มจัดเต็ม
หน้าจอก็จัดเต็มอ่า
แล้วมีอะไรอีกมานอกจากกล้องกับหน้าจอที่เป็นจุดเด่นแล้วก็งานดีไซน์
อ่าตัวนี้ก็คือจะเป็นเรื่องของเสียงที่มาพร้อมเทคโนโลยี X
ทำไมอ่ะอ่ะแสดงสิ
X Round อันนี้ เพลงปรับ ฮะ เฮ้ย ฮะ
อืมเสียงก็ดีนะ
อืม ก็โอเคอยู่นะ
แต่มันขึ้นอยู่กับเพลงด้วยหรือเปล่า
ใช่ น่าจะอย่างนั้น
ว่าอัดเพลงมาเท่าไหร่
อ่า อันนี้น่าจะ bitrate ต่ำหน่อยมั้ง อ่า ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ก็โอเคนะ
แต่แต่ X Round นี่คือถ้าพูดถึงความเทียบเท่าน่าจะเท่ากับ
เสียง ดังดี
Beat Audio ของทาง เอช ที ซี
โอเค
อ่า
ทีนี้เนี่ยเรื่องราวของความน่าสนใจของตัวเครื่องเนี่ยนอกจากซอฟต์แวร์กับฮาร์ดแวร์น่าสนใจแล้วเนี่ยจะมาดูเรื่องของความประทับใจดีกว่า
อืม
คุณแกประทับใจอะไรบ้างนอกจากการใช้
ตัวนี้ประทับใจเรื่องการดีไซน์มากกว่าครับ โอ้โห สวยงามมาก แล้วก็เป็นที่น่าจดจำนะครับผม
อืม
แล้วก็กล้องด้วย กล้องสวยมาก ถ่ายปุ๊บ แหม มันวิ้งจริงๆ
เออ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 สำหรับตอยรู้สึกว่าความประทับใจมันอยู่ที่ความรู้สึกเมื่อได้จับ
อ่า
คือมันต้องมาจับจริงๆถึงจะรู้สึกว่าทั้งผิวสัมผัสแล้วก็อะไรต่างๆเนี่ยมันน่าจับมาก
นะ อืม
มันน่าใช้ เพียงแต่ว่าสิ่งที่นำมาสู่ความไม่น่าประทับใจก็คือว่าวัสดุเนี่ยเป็นวัสดุด้าน
ใช่
ซึ่งถ้าเกิดใช้ใช้ไปปุ๊บเนี่ย เชื่อเลยว่ากาลเวลาจะทำให้เครื่องเนี่ยเปลี่ยนวัสดุจากผิวด้านเป็นผิวมันแน่นอน
อืม อ่า แล้วก็
สังเกตได้จากมุมเหล่านี้ก็จะเริ่มเงาแล้ว
อ่าเงาแล้ว แล้วผมมีจุด จุดที่ไม่พอใจนิดนึงคือเรื่องของปุ่มที่กด กดยากนิดนึงตรงปุ่มตรงนี้นะครับผม มันบางทีต้องกดย้ำหลายๆทีถึงจะติด ไม่ก็แบบว่าต้องกดหนักๆหน่อยถึงจะติด อาจจะเป็นปัญหาที่ทางด้านซอฟต์แวร์คงต้องไปแก้ไขกันนะครับ
อืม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 
แล้วก็ตอนนี้คือทาง Sony จะขายจุดเด่นตรงที่ว่าเป็น Xperia ระดับ เอช ดี ก็คือว่าหน้าจอก็เป็น เอช ดี ดูหนังแบบ Full เอช
อืม
ดี ได้ทุกอย่างบน
อืม
เอช ดี หมดนะ
โอเค
อืม
นี่ก็คือ flagship phone จาก Sony Mobile ในปีนี้นะครับ ซึ่งก็ต้องขอขอบคุณ Sony Mobile Communication Thailand นะครับ ที่ได้ให้เครื่องเรามาปู้ยี่ปู้ยำกันขนาดนี้ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่อยากจะขอขอบคุณก็คือว่า เอ เอส สาม จี
เครือข่ายที่ดีที่สุดสำหรับผมครับ
สำหรับผมด้วยเพราะผมก็ใช้
ใช้กันทั้งครอบครัว
ฉะนั้น วันนี้เนี่ยพวกเราสองคนแล้วก็รายการ Power On จาก MXPhone ก็ต้องขอลากันไปก่อนสำหรับคราวหน้าเนี่ยเราจะไป Power On กับอะไร
ตัวไหน
ต้องติดตามกันนะ
อะไร มีใครยังส่งเครื่องมาให้เราอยู่เหรอ
นั่นน่ะสิ ก็ต้องติดตามกันว่าจะยังมีใครส่งมาอีกไหมนะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อน สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ